ดงดอยขอบฟ้าแสนไกล ลมเชยอ่อนไหวและลิ้วลอย ยามหนาวก็หนาวอ่อนไหว หอมกลิ่นกลุ่นคอยล้านนา เจียงฮายเมืองแสนสวยงาม เสน่หายามได้มา พันดอกไม้หลากสีนานา ดังวิมานฟ้าเมืองบน วัดวาอารามดังเวียงสวรรค์ สืบศิลป์สร้างสรรค์มาเจียงฮายนั้น และเหมือนต้องมนต์ บ้านเมืองเฮานั้นไทยปีมายน ช่างสุขเหลือล้นเจียงฮาย
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก
เข้ากิโล 8 บาท สาธุ
ดีนะหูกำยองนะ
ฮะ
ดีนะหูกำยอง
เขาจะพูดเลย
ป๋าแต่ละบัว
สักพูดนึกกันแล้วเขาบอกว่าภาษาไม่ได้ สาธุ
มา ลงธรรมะ มาหมัดยองเนอะ
ก็นั่นนี่โอ้ยเอาหมูแล้วก็ได้ คนเล่นผมมาน้ำแจ๊ดๆอย่างนี้กันอย่างนะนี่ก็อยู่ที่ไหนบ้างนะ คนยองอย่างนี้ก็เป็นแสนนี่บ้าง มันถอน ปลาถอน หลวงพ่อ พระแก้วเนาะ
หลวงพ่อแล้วนะ
หลวงพ่อแล้วกัน หลวงพ่อเจ้าคุณเนาะ
พ่อนี่ยอมแก่เลย คนนี้ยอมแก่
คุณพระแก้ว
ผมเป็นหลวงพ่อก็ มาสร้างก็เป็น หลวงปู่แล้ว
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโก
โดยการ
โดยการ
ทำบุญหา
ทำบุญหา
บุพการีชน
บุพการีชน
หรือกษัตริย์
หรือกษัตริย์
ในอดีตกาล
ในอดีตกาล
อันมีพระเจ้าพิงคราช
อันมีพระเจ้าพิงคราช
หรือพญาพิงคราช
หรือพญาพิงคราช
ตลอดถึง
ตลอดถึง
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
บริวาร
บริวาร
เสนาอามาตย์ของท่าน
เสนาอามาตย์ของท่าน
ทุกผู้ทุกนาม
ทุกผู้ทุกนาม
ที่รู้จักชื่อก็ดี
ที่รู้จักชื่อก็ดี
ไม่รู้จักชื่อก็ดี
ที่ไม่รู้จักชื่อก็ดี
และวันนี้
และวันนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ทำบุญอุทิศไปหา
ได้ทำบุญอุทิศไปหา
และได้มาห่มผ้า
และได้มาห่มผ้า
ที่พระธาตุจอมกิติ
ที่พระธาตุจอมกิติ
แห่งนี้
แห่งนี้
ด้วยบุญกุศลอันนี้
ด้วยบุญกุศลอันนี้
ด้วยที่ข้าพเจ้า
และที่ข้าพเจ้า
ได้ทำไว้
ได้ทำไว้
ด้วยความสะอาด
ด้วยความสะอาด
ทั้งกาย
ทั้งกาย
วาจา
วาจา
เสือด้วยสิ่งของ
และสิ่งของ
ประยุทธ์ไปด้วยศรัทธา
ซึ่งเต็มไปด้วยศรัทธา
ด้วยบุญกุศลอันนี้
ด้วยบุญกุศลอันนี้
ขอส่งผลให้
ก็ขอส่งผลให้
อดีตการ
อดีตการ
ของบรรพบุรุษ
ของบรรพบุรุษ
คือกษัตริย์
คือกษัตริย์
เจ้าพิฆราชเป็นต้น
พระเจ้าพิงคราชเป็นต้น
เสนาอามาตย์
เสนาอามาตย์
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ก็ขอให้รับส่วนบุญอันนี้
ก็ขอให้รับส่วนบุญอันนี้
เมื่อรับมาแล้ว
เมื่อรับเอาแล้ว
อนุโมทนาร่วมกัน
ขออนุโมทนาร่วมกัน
เมื่ออนุโมทนาร่วมกันแล้ว
เมื่ออนุโมทนาร่วมกันแล้ว
ก็ขอให้
ก็ขอให้
ความสุขความเจริญ
ความสุขความเจริญ
จงมีแก่ข้าพเจ้าทุกผู้ทุกคน
จงมีแก่ข้าพเจ้าทุกผู้ทุกคน
ทั้งโลกิยะ
ทั้งโลกิยะ
และโลกุตระ
และโลกุตระ
ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนา
ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนา
และด้วยบุญกุศลอันนี้
และด้วยบุญกุศลอันนี้
ก็ขอให้
ก็ขอให้
เป็นปัจจัย
เป็นปัจจัย
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
ในอนาคตการข้างหน้า
ในอนาคตการข้างหน้า
ของแต่ละคน
ของแต่ละคน
นั้นด้วยเทอญ
นั้นด้วยเทอญ
ด้วยคำกรวดน้ำ
ด้วยคำกรวดน้ำ
อธิษฐานจิต
อธิษฐานจิต
ในวันนี้
ในวันนี้
คือวันที่ 25
คือวันที่ 25
มกราคม
มกราคม
2569
2569
ก็ขอเมตตา
ก็ขอเมตตา
แม่ธรณีเจ้าที่
แม่ธรณีเจ้าที่
เทพบุตรเทวดาทั้งหลาย
เทพบุตรเทวดาทั้งหลาย
ที่รักษา
ที่รักษา
ยังวัดพระธาตุ
ยังวัดพระธาตุ
จอมกิตติแห่งนี้
จอมกิตติแห่งนี้
และนายหนังสือทั้ง 32 องค์
และนายหนังสือทั้ง 32 องค์
ขอให้จดเอาลาย
ขอให้จดเอาลาย
หมายเอาชื่อ
หมายเอาชื่อ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ใส่ไว้สุวรรณบาตรเงิน
ใส่ไว้ในสุวรรณบาตรเงิน
สุวรรณบาตรทอง
สุวรรณบาตรทอง
อย่าให้สูญหาย
อย่าให้สูญหาย
หรือขาดหายไป
หรือขาดหายไป
หรือแม้ว่า
ถึงแม้ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มีชีวิตอยู่
มีชีวิตอยู่
หรือเข้าสู่สัมปรายภพ
หรือเข้าสู่สัมปรายภพ
ข้างหน้า
ข้างหน้า
ขอข้าพเจ้า
ก็ขอให้ข้าพเจ้า
ได้กินได้ใช้
ได้กินได้ใช้
ได้อุปโภคบริโภค
ได้อุปโภคบริโภค
ในอาการกัปกิริยา
ในอากัปกิริยา
ประทานศีลภาวนา
ในทานศีลภาวนา
ที่ข้าพเจ้าได้ทำมา
ที่ข้าพเจ้าได้ทำมา
ทั้งในอดีต
ทั้งในอดีต
ทั้งในปัจจุบัน
ทั้งในปัจจุบัน
และอนาคตข้างหน้า
ในอนาคตข้างหน้า
นี้ด้วยเทอญ
นี้ด้วยเทอญ
ขอให้เมตตาแม่ธรณีเจ้าที่เทพบุตรเทวดาทั้งหลาย ที่รักษายังพระธาตุจอมกิตติพระมุนีราชา และอนุโมทนาของแต่ละคนที่บอกชื่อวันนี้ ขอทุกคนไปดีมีสุขทุกผู้ทุกคนนั้น มีความเจริญรุ่งเรืองในก้าวหน้า คิดสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนาของแต่ละคนนั้นด้วยเทอญ
สาธุ